สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me ค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นวันพุธที่ 16 สิงหาคมนะคะทุกท่านคะอย่าลืมเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน MThai กันนะเราจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการดูดวงการใช้สีมงคลหรือเลขมงคลต่างๆเอาละค่ะมาฟังกันนะว่าคนที่เกิดวันพุธวันอาทิตย์และก็วันจันทร์เนี่ยวันนี้นะคะคุณอาจต้องเข้าไปข้องเกี่ยวนะคะหรือไปช่วยเหลือคนรอบข้างรอบตัวในเรื่องเงินเงินทองทองค่ะแก้เคล็ดกันสักนิดหนึ่งถ้าตอนเช้าเจอขอทานหรือเจอคนยากจนนะคะให้ทำทานกับเขาเหล่านั้นเลยส่วนเรื่องของการงานค่ะแม้จะราบรื่นก็จริงนะแต่มันจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องจุกจิกที่ตามมานะคะ วันนี้เป็นวันที่คุณดวงดีในเรื่องของโชคลาภสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะซึ่งอาจจะมีโอกาสที่จะวีนเหวี่ยงกับคนรอบข้างได้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์ค่ะวันนี้โอกาสดีๆเรื่องงานนะมีเข้ามาหาคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าในเรื่องงานหรือถ้าใครกำลังรอข่าวในเรื่องงานอยู่วันนี้จะได้รับข่าวดีที่รอค่ะ การเงินนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะแล้วก็ยังเหมาะกับการเดินเรื่องขอสินเชื่อรวมถึงการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆก็เรียกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงเลยทีเดียว ระมัดระวังค่ะความประมาทซุ่มซ่ามของคุณนี่แหละจะทำให้คุณเจ็บตัวจนเกิดบาดแผลได้ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีฟ้าสีเทาเขียวอ่อนแล้วก็สีครีมนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงในเรื่องการเงินกับโชคลาภก็จะมีหลวงพ่อปากแดงพระศิวลีแล้วก็พระแม่รัศมีค่ะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงการงานนะคะก็ต้องเป็นหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อโสธรแล้วก็พ่อแม่อุมาเทวี สำหรับเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นหยกค่ะไข่มุกหรือพลอยสีน้ำเงินก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะติดตัวไว้ก็จะนำสิ่งดีๆมาให้กับเรา คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนสิงหาคมค่ะถ้าเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะเน้นเรื่องของการเติมน้ำมันตะเกียงหรืออาจจะถวายค่าไฟก็ได้เพราะอานิสงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราทำอุปสรรคต่างๆนะคะก็จะค่อยๆหมดไป อาหารจะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระหรือถวายสังฆทานต้องมีไข่นะคะอยู่ในอาหารนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารหวานหรืออาหารคาวก็ตามไข่พะโล้ไข่เจียวไข่ต้มนะคะไข่ยัดไส้ นะคะหรืออาจจะเป็นสังขยาฟักทองนะคะอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะนะจะทำให้เราจะได้มีการเติบโตนะคะมีความก้าวหน้าข้อสำคัญชีวิตก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขค่ะ มาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันพุธที่ 16 สิงหาคมในรอบ 17.30 น.ชุดวินและที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 8 เลข 2 เลข 1 เลข 7เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 40 43 45 46 49 08 38 58 68 98 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 3 เลข 6 เลข 2 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 3 ค่ะ ชุดจับคู่ 40 41 45 47 48 03 13 53 73 83 แล้วในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 2 เลข 5 เลข 8 เลข 9 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 2 นะคะสำหรับชุดจับคู่ค่ะ 20 23 26 28 29 01 31 61 81 91 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธเลยนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะคะหมั่นทำบุญหมั่นทำทานนะคะอานิสงส์จะทำให้เรามีโชคลาภเงินทอง และพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง 4me.me ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ